โอเคครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป ตอบคำถาม สำหรับผู้ที่มาสอบถาม ว่า หลวงพ่อเงินยุคแรกหรือรุ่นพิมพ์ขี้ตา และหลวงพ่อเงินรุ่นพิมพ์นิยมนั้น มีการสร้างมา ด้วยกัน3พิมพ์หรือไม่คือพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ เราก็จะให้ อาจารย์อีสเขลางนครมาช่วยตอบคำถามให้นะครับ ขอเชิญอาจารย์อีสเขลางนครครับ
จากคำถามของคุณประโคบ้านเฮาที่ได้ ถามไว้ใต้เม้นต์คลิปที่แล้วที่เราลงไป ว่าหลวงพ่อเงิน รุ่นพิมพ์นิยม และหลวงพ่อเงินยุคแรกหรือว่าพิมพ์ขี้ตา สองพิมพ์นี้มีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก หรือเปล่า วันนี้ ชมรมกาแฟเราก็ได้ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้สันนิษฐาน ได้ข้อสันนิษฐาน มาว่า หลวงพ่อเงิน ในการสร้างหลวงพ่อเงินในแต่ละรุ่น จะมีแค่ขนาดเดียว อย่างหลวงพ่อเงินยุคแรกหรือว่ารุ่นพิมพ์ขี้ตา ก็จะมีแค่ขนาดเดียว และหลวงพ่อเงินรุ่นพิมพ์นิยม จะมีอยู่ด้วยกัน3พิมพ์ พิมพ์แรก เรียกว่า รูปหล่อลอยองค์ คนสมัยโบราณเขาจะเรียกว่าพระอย่างกลม ก็คือหลวงพ่อเงินรุ่นพิมพ์นิยม นั่นเอง พิมพ์ที่2จะเรียกว่า พิมพ์จอบใหญ่ไข่ปลา และพิมพ์ที่3จะเรียกว่าพิมพ์จอบเล็ก สองพิมพ์นี้คนสมัยโบราณเขาจะเรียกว่า พระอย่างแบน ซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อให้ สตรีและก็เด็ก เอาไว้ คล้องหรือห้อยคอ เพราะว่า จะมี ขนาดเล็ก
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบดีๆให้กับ คุณ ตะโขบ้านเฮา ซึ่งเป็นความรู้ที่ดีนะครับสำหรับ ทางชมรมกาแฟของเรา โอเคครับ